อ.มณีสาย 008 ปลูกเองกินเองนักเลงพอสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 13 วันสงกรานต์นะครับ วันนี้ได้กลับมาบ้านเยี่ยมบ้านที่อุบลราชธานี ก็เลยแวะกลับมาบ้าน ตรงนี้เป็นบ้านของหลานสาว บ้านของพี่ชายนะครับ แล้วก็อีกหลังหนึ่งก็เป็นบ้านของพี่สาวอยู่ข้างกัน ตอนนี้กำลังปลูกอะไรเยอะแยะเลย ก็เลยพาเพื่อนๆนะครับ มาชมตรงนี้ว่าพี่ชายแล้วก็พี่สาวเขาทำอะไรบ้าง ผมไม่ค่อยได้กลับมาครับ ปีหนึ่งกลับมาครั้งหนึ่ง ก็สิ่งที่เห็นก็ ตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองแล้วก็จะเป็น มะม่วง มะม่วงต้นโน้นฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็น่าจะเป็นลำไย ฝั่งโน้นก็พุทรา อันนี้ก็มะนาว ถ้าใบสีแดงแบบนี้ก็ ไม่แดงอโยธยาก็เป็นแดงสีเกต ใบแดงๆแบบนี้ เป็นฝรั่งลูกแดง ใบแดงลูกแดง ที่กำลังฮอตฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้ก็เริ่มซาซาไปแล้วปลูกไว้เยอะนะครับที่เห็นเป็นกลุ่มๆเขียวๆนั่นแหละคือจะเป็น ตรงที่ปลูกนะครับในเป็นทางเข้าบ้าน หลานสาวไปทำงานเกาหลีแล้วก็ส่งเงินมาสร้างไว้ เนี่ยหลังเนี้ย นะครับ สวยงามพระรามเก้า ฝั่งนี้ก็ ใกล้ๆเคียงกัน มีอะไรดอกอะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้ โป๊ยเซียน แล้วก็ฝั่งนี้ก็ใกล้เคียงกันครับ ก็เป็นดินถมใหม่ ก็ยังขาวๆอยู่หญ้ายังไม่เยอะ ก็จะมีฝรั่งพวกหงจ้วนซือ พวกฝรั่งไส้แดง หลายๆรุ่นลูกแดงใบแดงก็จะเป็นพวก แดงอโยธยาแต่ถ้าเป็นพวกไส้แดง ก็จะเป็นพวกหวงจ้วนซือหงเป่าซือ นะครับตัวนี้คือทางเข้าบ้าน ก็พาเดินชมนะครับวันนี้เรามาสบายๆผ่อนคลายช่วงสงกรานต์นะครับ จะได้กินหลายๆอย่างอยู่ พิกัดตอนนี้ก็คือ จังหวัดอุบลนะครับอุบลราชธานี อำเภอนาจิหลวยครับ นี่คือบ้านเกิดเมืองนอนของผมแต่ผมไป มีครอบครัวอยู่ที่ศรีเกษ ปีหนึ่งจะได้กลับมาครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ขึ้นบ้านใหม่ของหลานสาวก็ไม่ได้มาพี่ชาย ลืมชวน ตรงนี้ก็ประมาณ2 ล้านกว่าบาท หลังนี้ แล้วพาเดินชมนะครับ วันนี้พาเดินชม บรรยากาศสวยๆ ถ้าเป็นวิวหลังบ้านก็จะมี ถ้าสูงๆหน่อย ถ้าเราเดินออกห่างหน่อยก็จะเห็นเป็นภูเขาอยู่ด้านหลัง ฝั่งนู้นจะเป็นภูเขา ก็เรียกว่าเทือกเขาพนมดงรัก ขวางอยู่ด้านหลัง เป็นเขตรอยต่อระหว่าง ลาวแล้วก็เยื้องๆเยื้องๆไปอีกก็จะเป็นกัมพูชา นะครับอำเภอนาจรวยน้ำยืนพวกนี้ จะติดเขตพื้นที่กับ สามเหลี่ยมทองคำ สามเหลี่ยมอะไรนี่แหละ นะครับ ก็ โอเคครับมีความสุขครับได้กลับมา <laughs> นานๆได้กลับมาครั้งหนึ่งแล้วพาเดินชม ตอนนี้ก็โป๊ยเซียนดอกใหญ่ สวยงามครับ ตอนนี้น่าเป็นจันผา จันผาอยู่ที่บ้านเยอะครับตรงนี้พวกจันผาพวกอะไรเนี่ย เยอะแล้วก็ถูกด้วยครับต้นเนี้ยอยู่ที่รีสอร์ทของพี่ชายก็เยอะ จันผาเนี่ยออกลูกเยอะ ปลูกพริก ใบหงิกไปหน่อยแต่ก็โอเคครับ กินได้ ใส่ส้มตำ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับวันนี้มาเยี่ยม บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง เนี่ยตอนนี้ก็เตรียมลงแล้วครับเนี่ย ยอดเริ่มออกแล้ว เริ่มสวยแล้ว ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร ก็น่าจะ ไม่มั่นใจไม่มีป้ายครับ เขียวเสวยน้ำดอกไม้พวกนี้ละปลูกกินง่าย แล้วพาเดินชมรอบบ้านนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นซุ้มด้านหน้าทางขึ้นบันได2 ล้านกว่าบาทก็โอเคอยู่ มันทรงโมเดิร์น สวยๆ หลานไปทำงานอยู่ที่เกาหลีครับแล้วก็ส่งเงินมาให้ สร้างไว้ทำไว้ให้กับลูก และก็พ่อแม่ นะครับอ้าว ต้นนี้หมายความว่ายังไงครับเนี่ย ทำไมมันเป็นกระจุกอย่างนี้ มันคือต้นอะไรครับ สอบถามเพื่อนๆนะครับเนี่ย สอบถามเพื่อนๆหน่อย มีอยู่ต้นสองต้นอยู่เนี่ย เริ่มมีกระจุกกระจุกกระจุกแล้วเนี่ย ต้นอะไรนะจำชื่อไม่ได้ผมจำชื่อไม่ได้ นี่ครับโอ้โหกระจุกเยอะเลย เพียบ อะไรเนี่ย ทำไมใบมันเป็นแฉกอย่างเงี้ย นี่อีกต้นหนึ่ง โอ้ แต่ต้นนี้ รู้สึกว่ายังไม่มีเป็นกระจุกกระจุกเหมือนกับต้นนั้น นะครับเอาต่อมาเยี่ยมชมบ้านของหลานสาว กระเจี๊ยบ ตัวนี้ก็ แมงลัก ผักอยู่รอบบ้านครับพี่ชายผมเป็นคนชอบปลูก แล้วก็แกปลูกได้ดีด้วย โอ้ด้านหลังก็มี ตรงนี้ก็เป็นหอม ลงในกระถางเล็กๆดินก็ได้อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เราก็มาปรุงดินเรา ใส่ปุ๋ยคอกใส่อะไรได้ ฝั่งโน้นก็ขึ้นไปก็โน่น ดูน้ำขึ้นไปแล้วก็ปล่อยท่อลงมา มาชมสวนด้านหลังคราวนี้ ชมสวนด้านหลัง ตรงนี้ก็มี แดงอโยธยา ตรงนี้ผมชอบมากเลยเนี่ย ใส่ไข่ แล้วกินกับพวก อะไรล่ะ ที่เขาชอบเอาไปกินกับพวก น้ำจิ้มพวกอะไรจิ้มผัก มาดูนี่ ด้านหลังก็เยอะครับ สะระแหน่ โหปลูกมันจะปลูกไปขายเลย เยอะจัด ผมปลูกแค่ ต้นเดียวมันยังลามเลยตัวนี้เป็นแผงเลย สะระแหน่ มาดูในท่อเขาเนี่ย ขึ้นช่าย ตัวนั้นแมงลักแมงลัก อยู่ใต้นี้ก็ยังมี โอเค มานี่ อะไรครับเนี่ย ใช่บรอกโคลี่หรือว่าอะไรไหม คนไหนรู้ก็บอกด้วยนะครับ แดงๆพวกนี้ก็อะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงไปดูก่อนแดงอะไรเนี่ย เห็นต้นสีแดง หง อะไรชีพหงอะไรเนี่ยหงชี่หง ชีพหง สวยๆครับสวยๆครับมาพามาชมด้าน ตรงนี้ก็มุมด้านหลังครับมุมด้านหลังบ้าน นี่หลัง2 ล้านกว่าบาทเนี่ย มุมครัวมุมด้านหลังโอ้โหต้นหอมสวยจัง ฝั่งนี้ มันปลูกไว้ขายเลย กินไม่หมดหรอกแบบนี้ เยอะจัด พี่ชายเป็นคนชอบปลูกครับ แกปลูกแล้วก็ ไม่ใช่ปลูกเล่นๆ ปลูกแล้วก็สวย ก็จะได้กินตลอด อยู่ที่รีสอร์ทเหมือนกัน ก็จะปลูกไว้อย่างนี้แหละ เวลาลูกค้าสั่งโน่นสั่งนี่ ก็จะ ไปหยิบมาแล้วก็ทำให้ลูกค้าเลย นะครับ ส่วนด้านนี้อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะนี่เลย น่าจะเป็นฝรั่งไส้แดงที่แกพูดถึง โน่นยาวไปนู่นไปถึงถนนนู่น ด้านหน้า ฟักทองก็เอามาเสียบไว้ ใต้ต้นฝรั่งไส้แดงแกนี่แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แถว แทรกด้วย สีแดง พวกอยุธยา แดงอยุธยา หรือว่าแดงสีเกต นะครับ ดูมุมด้านข้างบ้าน ถอยนิดนึง ประมาณนี้ครับ โอเคเลย นี่ถ้าคนไหนแวะมานะครับ ผ่านมาทาง อำเภอนาจะหลวยนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็จะมีชื่อร้านชื่อนี้ ร้านชอชาญชัยนี่คือชื่อพี่ชายผมนะครับ ถ้าคนไหนที่ผ่านมาฝั่งนี้ก็ อุดหนุนกันได้ครับ ร้านชอชาญชัย อยู่ที่บ้านห้วยซันเหนือ เอ้ย ห้วยซันใต้ นะครับ ตรงนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ วันนี้วันที่ 13 สงกรานต์ ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เที่ยวอย่างมีความสุข แล้วก็ เที่ยวอย่างมีสติ ไม่เมามากเกินไป ถ้าเมาก็อย่าขับรถครับ ก็เป็นห่วงจากช่อง อ.มณีสาย 008 นะครับ ก็ ถือว่า เป็นฤกษ์งามยามดีแล้ว เดี๋ยวจะได้กลับไปหาเพื่อนแล้วค่ะเนี่ย เพื่อนรอแล้วโทรตามแล้ว ให้มาซื้อเครื่องดื่ม จะกลับไปหาเพื่อนแล้ว แล้วก็ฉลองสงกรานต์ ก็ ฝาก สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ฝากติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็จะพยายามทำคลิปลงแล้วก็ แทรกด้วยสาระให้กับเพื่อนๆได้ รับฟัง บ่อยๆครับ สำหรับวันนี้ก็ อ.มณีสาย 008 ปลูกเองกินเองนักเลงพอ สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับ